คลิปนี้อยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวมาชมขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านที่สถานีบ้านคูบัวครับ ตอนนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ทำเวลาได้ดีนะครับ เพราะว่าตอนแรก เห็นออกต้นทางที่หัวหิน ล่าช้าตั้ง สี่สิบ นาทีนะครับ กู้เวลาคืนได้มาเยอะเลยครับ ใช้น้าต้อมทำขบวนนะครับ โอ้ควันดำปี่เลยครับ เอาสตอมสี่สี่ศูนย์เก้าทำขบวนนะครับ โอ้โหเร่งเครื่องใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้ ไปอย่างไวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ